สวัสดีชาว Night Crows ทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูตัวเกม Night Crows ครับสำหรับ Night Crows คอนเทนต์นี้นะครับผมรวบรวมข้อมูลมาฝากให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ บอกว่าเอ้ยทำไมหอกไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ เอาล่ะวันนี้นะครับผมจะพาเอาข้อมูลของหอกทุกอย่างเลยนะครับนำมาฝากให้กับเพื่อนๆและรีวิวว่าสายอาชีพหอกเนี่ยควรเล่นไปแนวทางไหนนะครับ และทั้งหมดเลยว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นทั้งค่า status นะครับไปในแนวไหน และในส่วนของสาย skill นะครับไปในทางไหนและหลายคนนะครับก็ยังสงสัยว่าเฮ้ยแล้วหอกนี่มันตีระยะใกล้หรือไกลนะครับเอาละข้อมูลนี้ทั้งหมดครับผมรวบรวมมาฝากให้กับเพื่อนๆใครดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับ เป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับ มีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับ สะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับ และอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BLgamer ด้วยครับ เพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเอง เรามาดูค่า status แรกนะครับในช่องแรกเลยนะว่ามีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไล่ไปว่าความสำคัญของมันเนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณสามบรรทัดครับ สิ่งนี้ก็บ่งบอกให้กับเราแล้วว่าหอกเนี่ยไปในทางไหนครับผม อันแรกเนี่ยก็คือ damage พื้นฐานนะครับก็คือ ยี่สิบเก้า เนาะต่อมานะครับอันที่สองเนี่ยก็คือค่าคล่องตัวนะครับและหลายคนนะครับบอกแล้วว่าค่าคล่องตัวคืออะไรนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับในโหมดฟังก์ชันนี้นะมันก็มีให้เราเลือกนะครับ มันคือโหมดความเชื่อนะว่าเราจะไปเล่นในสายไหน และหลายคนนะครับเห็นผมว่าทำไมผมอัพไฟไฟเนี่ยเพราะว่ามันให้พลังโจมตีระยะใกล้นั่นเองครับหรือค่า strength นะที่เราแบบเรียกกันง่ายๆแล้วกันนะครับ อันที่สองคือค่าความคล่องตัวนะครับ อันที่สามก็คือพลังเวทนะครับหรือค่าสติปัญญานะอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วว่าค่าคล่องตัวนะครับของตัวสายหอกเนี่ยมันมีแค่แปดเองนะสติปัญญาก็แปดนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะ boost กันไปแล้วกัน แต่ว่าหนักๆไปเลยนะครับ ค่าพื้นฐานของมันก็คือพลังโจมตีนะครับผมตรงนี้นะ อันแรกเลยนะครับ ช่องแรกนะ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของช่องที่สองครับ ตรงนี้นะที่มันเป็นค่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มันคือค่าอะไรบ้าง อันแรกเนี่ยก็คือความเร็วในการโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความเร็วในการไล่ หกสิบหก นะ แล้วก็ความเร็วนะครับ ไม่มีอะไรเยอะตรงนี้นะ เรามาดูว่าช่องที่สามครับ ตรงนี้แหละที่จะเป็นตัวสำคัญนะครับ อันแรกเนี่ยช่องแรกนะครับ เราก็จะเห็นตรงนี้นะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ย อันแรกเนี่ยก็คือพลังโจมตีนะครับ ผมมองว่าน่าจะเป็นพลังโจมตีรวมทั้งหมดนะ ก็เดี๋ยวเราดูกันก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมจะถอดในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ออกสักชิ้นหนึ่งก็คืออาวุธเนาะ ถ้าผมถอดอาวุธนะครับ อันนี้นะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ อ่ะสมมุติว่าถอดอาวุธออกเห็นไหมมันก็จะเหลือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ในส่วนของอาวุธเนี่ยมันให้ พลังโจมตีอาวุธนั่นเองครับมันก็จะไปรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีอาวุธพลังโจมตีพื้นฐานพลังโจมตีอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เรา boost ได้เนี่ยมันก็จะไปรวมกันตรงนี้ใช่ไหมครับต่อมานะครับก็คือบรรทัดที่สองเราจะเห็นว่าสามสิบสองใช่ไหมตรงนี้แหละครับคือความสำคัญเราจะได้รู้ว่าหอกเนี่ยก็คือโจมตีระยะใกล้นะครับเราไม่ต้องแบบไปคิดอะไรเยอะนะว่ามันคือโจมตีระยะไกลมันไม่เกี่ยวนะครับเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปอัพคล่องตัวก็ได้นะครับซึ่งจะเพิ่มพลังโจมตีระยะใกล้ให้กับเราตรงนี้นะครับอ่ะบรรทัดสองนะก็คือสามสิบสองนะครับรองต่อมาก็คือ damage PVE นะครับสิบสี่นะอันนี้ PVP นะหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับเราก็เห็นแล้วว่าค่า stat นะครับที่โดยรวมแล้วตัวหอกเนี่ยมันจะไปทางด้านโจมตีระยะใกล้นั่นเองครับ เราก็จะเห็นนะครับดูนะ skill ที่มันปล่อยออกไปมันคือระยะนะครับอันนี้คือระยะของ skill เฉยๆนะมันไม่เกี่ยวกับว่าต้องโจมตีระยะใกล้หรือไกลนะครับต้องแยกให้ออกนะคนละอย่างนะครับอ่าเราก็จะเห็นว่ามันตีแบบระยะปานกลางอะไรแบบนี้นะเราก็เข้าใจว่าเอ้ยมันโจมตีระยะไกลหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมหลักๆที่เราจะไปดูครับก็คือในเรื่องของค่า skill ครับอ่ะผมจะไล่อย่างนี้ครับ skill นะเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายๆกับเพื่อนๆทุกคนนะครับหอกจะเริ่มเก่งในช่วงกลางเกมนะครับช่วงที่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสี่สิบเนี่ยคือเพื่อนๆจะเห็นว่าแม่งหอกแบบฟาร์มกากในช่วงเริ่มต้นของทุกสายอาชีพเลยก็ว่าได้นะครับคือเขาจะฟาร์มช้านะครับเพราะว่า skill เอื้ออำนวยในการฟาร์มของเขาเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับอ่าแทบจะไม่มีการ boost พลังอะไรก็แทบจะไม่มีนะครับเพราะว่า skill เนี่ยช่วงเริ่มต้นเนี่ยหนึ่งถึงสี่สิบเนี่ยยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับช่วงที่มันจะเก่งจริงๆอ่ะช่วงที่สี่สิบห้าขึ้นนะครับช่วงเริ่มที่จะไปเปลี่ยนคลาสเป็นคลาสสองเนี่ย skill แบบว่าเราเริ่มที่จะเก็บโกได้แล้วไปซื้อ skill ฟ้ามาใส่เนี่ยเราถึงจะเริ่มเก่งนะครับอ่ะเป็นยังไงครับผมจะไล่ตั้งแต่ skill เริ่มแรกหรือ skill สีเทานะครับสำหรับ skill แรกเนี่ยไม่มีอะไรนี่ก็คือการโจมตีแบบปกติครับก็คือสร้างความเสียหายเฉยๆนะครับอันนี้ไม่มีอะไรนะ skill ที่สองเนี่ยก็เพิ่มความเสียหายเฉยๆนะครับแต่การเพิ่มความเสียหายตรงนี้เนี่ยมันจะแรงกว่า skill แรกนะครับแต่การเพิ่มความเสียหายก็คือมันจะเริ่มกิน mana และเราจะสังเกตเห็นว่าการใช้ mana นะครับก็คือสิบหน่วยตรงนี้เนาะอ่าแต่ skill แรกจะไม่ได้ใช้ mana นะครับการตีปกติอ่ะมันจะแรงขึ้นเฉยๆนะครับ skill แรกนะ skill แรกคือโจมตีปกติเนี่ยแรงขึ้น skill สองเริ่มจะกดใช้ skill แล้วนะครับก็คือทำ damage ไปแล้วแล้วก็จะทำให้นะครับ mana เนี่ยลดลงสิบหน่วยนั่นเองครับ skill ที่สามก็คือสร้างความเสียหายรุนแรงต่อศัตรูนะครับแต่จะใช้ mana สิบห้านะประมาณนี้ก็คือเป็นท่าแทงเฉยๆนะครับแทงแบบแรงยังไม่มีอะไรที่แบบมีเงื่อนไขอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็แบบประมาณว่าทำ damage เฉยๆครับให้มันแรงขึ้นนะอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยผมก็ใช้อยู่นะมันก็แบบว่าเป็นท่าพุ่งแทงนะครับเออไม่มีอะไรนะเราลองดูก็ได้นะครับสี่วิเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเป็น skill ที่ไม่มีอะไรนะนี่เห็นไหมมันก็จะแทงอย่างนี้เฉยๆครับเราก็จะเริ่มเห็นว่าหอกเนี่ยทำไมมันแบบ skill มันเป็นอย่างนี้นะอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือช่วงแรกแล้วช่วงสามสิบห้าเนี่ยเราจะเริ่มปลดใช้ skill นี้ได้นะครับมันก็เลยแบบว่า มันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะก็คือเรื่องโกอ่ะเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับยิ่งเราเก็บโกได้เยอะอ่ะเราก็จะยิ่งมาอัพเวลนะครับให้กับสกิลของเราเราก็จะเห็นว่าเลเวลสกิลเนี่ยมันจะอัพได้นะครับหนึ่ง สอง สามอย่างนี้ครับคือใช้โกเยอะมากเลยนะแต่ละสกิลนะครับอันนี้เนี่ยเล่มละสองล้านห้านะสกิลที่สามเนี่ยโอ้โหดูดิเราต้องใช้สามเล่มนะครับต่อมาเนี่ยคือสกิลเขียวนะครับสกิลนี้เนี่ยเริ่มมีความสำคัญเข้ามาแล้วครับอ่ะสกิลนี้เนี่ยจะสร้างความเสียหายรุนแรงต่อศัตรูก่อนครับและลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ โอ้โห slow สี่สิบ อ่ะ นี่แหละครับ เป็นสกิลเปิดก็ว่าได้นะครับ ในช่วงแรกนะ คือมันจะเน้นไปในแนวทาง พี วี พี แล้วครับ ถ้าเราเอาไปลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของ monster ลงเนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหมส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของการตีแล้วครับ อ่ะ มันเริ่มแบบมี debuff เข้ามาแล้ว ถามว่ามันมันเหมาะกับการฟาร์มไหม อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ มันไม่เหมาะกับการฟาร์มนะครับ มันเหมาะกับ พี วี พี ล้วนๆครับ หอกเนี่ยมันจะเริ่มมี debuff แล้วก็เน้นไปทาง พี วี พี ซะส่วนใหญ่เลยนะ นี่แหละครับเหตุผลว่าทำไมคนในเซิร์ฟเกาหลีไม่ค่อยเล่น เพราะว่ามันไม่ได้เน้นฟาร์มครับ คือเกมนี้มันเป็นเกมฟาร์มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอ่ะ เกือบจะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับ ในการเก็บฟาร์มเก็บของค่อยไป พี วี พี กันนะ แต่ Guild War บอกเลยครับ หอกเนี่ยแบบเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ควรที่จะมีครับ ต้องเท้าความก่อนครับ เพื่อนๆเนี่ยต้องเข้าใจว่าสกิลที่ผมไล่ให้เพื่อนดูเนี่ยมันเป็นสกิลกดใช้หรือสกิล active นะครับ แต่มันจะมีสกิล passive อยู่ข้างล่างอยู่ตรงนี้นะ มันจะมีสองช่องนะครับ อันนี้คือ passive ทั้งหมดเลย แต่ตรงนี้เนี่ยคือเราต้องเอามายัดเข้าช่องนี้นะครับ อ่า นี่คือสกิล active นะ เอาละครับสกิลฟ้าเนี่ยตรงนี้ช่วยอะไรครับทำ damage ต่อศัตรูแล้วมันจะเอาโซ่นะครับมาตรึงมาล็อกศัตรูไว้นะครับ แต่ความสามารถของมันตรงนี้นะครับ ที่มันมี debuff พิเศษให้กับเราครับเนี่ยเราดูตรงสีม่วงนะครับ ซึ่งพอเรามีสกิลนี้เนี่ยเราจะเริ่มเก่งนะครับ พี วี พี เราจะเริ่มแบบว่าไปสู้กับชาวบ้านได้แล้ว หรือไปร่วม war กับเพื่อนๆได้แล้วนะครับ ร่วม war ยังไงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นะ เราก็จะเห็นว่านะครับโจมตีเป้าหมายไปแล้วนะครับ และมันจะเกิดเอฟเฟกต์นะครับ เกิดขึ้นก็คือมี debuff ขึ้นมาก็คือตัวหนังสือสีม่วงตรงนี้ครับ มันจะทำการล็อกศัตรูครับ ซึ่งศัตรูเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่และไม่สามารถ teleport ได้ครับ พอมันล็อกเนี่ยมันจะเกิดเอฟเฟกต์อีกเอฟเฟกต์หนึ่งครับ ก็คือบอกเพื่อนหรือให้เพื่อนเนี่ยช่วยเหลือนะครับนี่เพื่อนเนี่ยก็จะเห็นตำแหน่งว่าเราล็อกได้แล้วอะไรแบบนี้นะครับ ผมคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าใครอยากจะใช้ใบวาร์ปด่วนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ใช้ไม่ได้นะ เออเนี่ยหอกมันจำเป็นนะครับในการ war อย่างนี้นะสำหรับสกิลนี้ครับสกิลฟ้าเนี่ยมีประโยชน์หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ซึ่งความสามารถของมันนะครับ เวลาเราใช้สกิลนี้ออกไปเนี่ยมันจะเพิ่มสถานะให้กับเราและปาร์ตี้ครับเพิ่มสถานะอะไรก็คือลดค่าความเสียหายให้กับเราและเพื่อนร่วมทีมครับ เราก็จะเห็นว่า เอ๊ะทำไมมันเริ่มแบบว่าเป็น support ไปแล้วอะคือมันรวมหมดทุกอย่างเลยครับ พี วี พี อะให้กับหอกนะครับผม เอาละสกิลต่อมาครับคืออะไรนะ จะเพิ่มสถานะให้กับเราครับ และปาร์ตี้เป็นเวลา สิบ วินาทีครับ โดยเพิ่มอะไรครับก็คือความเสียหายพื้นฐานนะครับผมนี่เห็นไหม เพิ่มความเสียหายนะครับ ก็คือ buff damage ให้กับเพื่อนนะครับสี่หน่วยนะกับเราด้วยนะครับ สกิลนี้ครับบอกเลยนะครับเป็นสกิลที่จะช่วยในการ PVP ได้พอสมควรครับ เพราะว่าถ้าเราจัดนะครับ combo นะเอาเอาเป็นว่านะครับผมอธิบายให้เพื่อนก่อนนะ ถ้าเราไปจัด combo ได้เนี่ยมันคือดีมากนะครับ ซึ่งสกิลนี้เนี่ยเวลามันใช้ออกไปนะครับ คือมันจะฟาดศัตรูด้วยหอกของมันนะครับ พอฟาดออกไปแล้วมันจะฟาดแบบรุนแรงต่อเป้าหมาย และจากนั้นนะครับฟาดที่อยู่ในระยะถามว่าเป้าหมายอยู่ในระยะ มันไม่ใช่โจมตีแบบเดี่ยวนะครับ มันคือการโจมตีแบบหมู่ ถ้ามอนนะครับมันสามารถแบบติดอยู่ติดด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้าเวลา war หรือเวลาตีมอนฟาร์มมอนนะครับ มีมอนที่อยู่ใกล้ๆกันอยู่ในระยะของหอกตัวนี้นะครับ เวลามันฟาดออกไปนะ และมันจะมีการกระเด็นนะครับ กระเด็นนั่นเองครับ ก็คือเหมือนกับแบบว่าเออสถานะ debuff ก็คือชะงักอะประมาณนั้นนะครับผมมันจะกระเด็นออก พอมันกระแทกนะครับ ก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ใช่ไหมเหมือนกับแบบว่าพอมันกระเด็นปุ๊บกดสกิลกดอะไรก็ไม่ได้อะไรแบบนี้ครับ เห็นไหมมันก็จะช่วยนะครับ ติดชะงักให้กับศัตรูของเราด้วยเหมือนกันครับสำหรับสกิลนี้ครับต่อมานะครับอันนี้ก็คือสร้างความเสียหายรุนแรงนะครับ ก็คือสร้างความเสียหายแบบแรงเลยอะสกิลนี้นะครับก็คือเหมือนกันเราก็จะเห็นว่าสกิลเขียวนะครับสกิลนี้ก็จะเป็นสกิลแทงเหมือนกันนะแล้วนะครับสกิลม่วงเนี่ยอ่าสกิลนี้ก็จะแทงแบบรุนแรงนะครับ ก็เหมือนกับการอัปเกรดออกมานั่นแหละ อันนี้ก็เอาไว้ใช้แบบ last shot อะไรแบบนี้นะเออเวลา war ใช่ไหมสำหรับสกิลต่อมานะครับสกิลนี้เนี่ยมันก็คือแบบสร้างความเสียหายเฉยๆครับเหมือนกับการฟาดหอกออกไปข้างหน้านะครับ อันนี้ก็คือสร้างความเสียหายเฉยๆนะอันนี้ไม่มีอะไรนะครับสำหรับสกิลนี้เอาล่ะเรามาดูสกิลต่อมาครับนี่แหละสกิลที่ฮอตที่สุดนะครับของสกิลม่วงแล้วกันทีนี้เนี่ยมีความสามารถอะไรครับมันจะสร้างความเสียหายนะครับอย่างมากเลยนะให้กับศัตรูนะครับแบบเหมือนทุบอะเหมือนเอาหอกทุบเลยนะครับเออผ่าหัวไปเลยประมาณนั้นนะ และศัตรูเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะถูกมัดนั่นเองครับและไม่สามารถช่วยเหลือได้ประมาณสามวินาทีโอ้โห stun นานขนาดนั้นเลยเหรอหนึ่งก็คือไม่สามารถเคลื่อนที่ได้สองก็คือไม่สามารถ teleport ได้นะครับและมีเอฟเฟกต์เรียกปาร์ตี้ด้วยนะครับสมาชิกในปาร์ตี้เนี่ยก็จะเห็นนะว่าเอ้ยนี่เราได้ทุบคนนี้แล้วคนนี้ stun สามวินะครับประมาณนี้มันจะช่วยในเรื่องของการ war ได้ดีมากครับสำหรับสกิลนี้เนาะเป็นสกิลฮอตฮิตนะครับของสีม่วงแล้วแหละอันนี้เป็นสกิลม่วงที่จะช่วย buff ให้กับเรานะครับอ่า buff อะไรบ้างครับก็จะมีเพิ่มค่าความเสียหายพื้นฐานสิบห้าหน่วยครับโอ้โหเยอะนะเพิ่มค่าความเสียหายสิบห้าหน่วยเลยนะครับและละเว้นการลดความเสียหายสิบห้านะครับโอ้โหเจาะเกราะนะอันนี้น่าจะเป็นเจาะเกราะสิบห้าเลยนะครับสิบห้าหน่วยนะและความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับมาสามโอ้โหนี่น่าจะเป็นสกิลเปิดนะถ้าสมมติว่าเราจะ war หรือเรากำลังไล่ตีคู่ต่อสู้อยู่นะครับเรากดสกิลนี้ใช้เลยนะครับมันจะ buff อะไรให้เราเยอะมากและเราก็ค่อยไปใช้สกิลอื่นนะครับน่าจะเป็นสกิลแรกที่เราจะกดใช้และ combo ด้วยสกิลอื่นๆที่จะต่อมาด้วยนั่นเองครับผมอ่านี่ก็ช่วยให้เราเยอะมากนะในการ war นะครับอันนี้ก็สามารถใช้ฟาร์มได้นะสำหรับสกิลม่วงนี่แหละอ่าสำหรับสกิลม่วงนะครับสกิลนี้เนาะก็สามารถใช้ทั้ง พี วี อี และ พี วี พี ได้นะครับสำหรับสกิลนี้ครับมีความสามารถอะไรครับก็คือจะเพิ่มความสามารถให้กับเราด้วยเหมือนกันครับเหมือนกับเป็นเป็นแบบสกิล buff นะก็คือจะลดความเสียหายผิดปกตินะครับอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือกัน stun กัน slow กันแช่อะไรแบบนี้นะครับเออกันแบบสายเวทนะอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็กด fight ได้นะก็คือสามารถกดก่อนแล้วก็ค่อย fight ก็ได้นะครับก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะและลดความเสียหายลงด้วยนะครับที่ได้รับเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มการรักษาโอ้โหเพิ่มการฮิวให้ด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็ดีเหมือนกันเราเห็นสกิลม่วงกันหมดแล้วครับทีนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูสกิลสีส้มนะครับหรือสกิล regen อันนี้ก็คือ late game นั่นแหละอ่าสกิลนี้เนี่ยคืออะไรนะครับพอเรากดใช้ใช่ไหมมันจะสร้างความเสียหายเหมือนมันเป็นพายุเลยนะทอร์นาโดไปเลยนะครับผมก็จะสร้างความเสียหายต่อศัตรูนะครับต่อเป้าหมายนะในระยะก็คือการโจมตีหมู่นะครับอันนี้เอาไว้ใช้ พี วี อี ได้นะสำหรับสกิลนี้นะครับคืออะไรเหมือนกับการปล่อยพายุหรือทำให้ตัวเองอ่ะกับหอกของเรานะครับเหมือนเป็นพายุวงกว้างนะอันนี้ใช้ฟาร์ม พี วี อี ได้นะครับและนะครับความสามารถของมันเนี่ยตรงนี้แหละครับที่ดีมากๆก็คือมันจะดึงศัตรูเข้ามาได้ครับอ่าก็เหมือนกับดูดศัตรูเข้ามาได้นะอันนี้ก็ดีเหมือนกันอ่าดูดศัตรูเข้ามาได้นะครับแล้วทำให้เราแบบว่าหรือเราไปใช้ พี วี อี นะผมมองว่าถ้าเราไปใช้ พี วี อี อ่ะจะดีมากนะครับสกิล regen ตัวนี้เพราะว่าถ้ามอนมันอยู่ในระยะของเราใช่ไหมเราก็ดูดเข้ามานะครับแล้วก็จับสกิลอีกสกิลหนึ่งที่เป็นสกิลกว้างนะครับวงกว้างแล้วก็สามารถจบบอลได้นั่นเองนะครับและมี buff นะครับให้กับเราด้วยก็คือจะเพิ่มค่าความเสียหายขึ้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ และก็จะต้านทานสถานะผิดปกติด้วยลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ถ้าเอาไปใช้ พี วี พี นะคือมันแม่งโกงเกินเลย <laughs> แบบว่าขี่ม้าไปแล้วก็กระโดดนะครับกระโดดเข้าวงเลยนะแล้วก็ดูดศัตรูเข้ามาเงี้ยโอ้โหอันนี้ได้ได้ได้เออเทคนิคนี้ได้นะทีนี้เรามาดูสกิล active สุดท้ายครับของนักหอกเนี่ยจะช่วยอะไรนะครับสกิลนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่ม buff คงที่นะครับ buff คงที่คืออะไรนะครับหนึ่งก็คือเพิ่ม damage ความเสียหายต่อศัตรูนะครับและก็ลด cooldown นะครับประมาณนี้นะสิ่งที่จะเพิ่มให้กับเรานะครับในเวลาคงที่นะครับมีโอกาสทำให้ศัตรูนะครับถูกมัดและไม่สามารถช่วยเหลือได้เป็นเวลาสามวิอ่านี่ก็ พี วี พี อีกแล้วนะเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับสกิลนี้อันนี้ก็น่าจะเป็น late game นะครับ late game นะก็เดี๋ยวเรายังไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่เพราะว่าเราเนี่ยสนใจในช่วงต้นต้นเกมนะครับว่าเราจะทำอะไรซึ่งหอกอ่ะผมบอกเลยนะครับถ้าเราจะเล่นสายฟาร์มหาวัตถุดิบอะไรต่างๆนะครับถ้าสมมุติว่าเกมเนี่ยให้เราทำสองจอใช่ไหมถ้าจะทำหอกเนี่ยเอาไว้หอกไว้เป็นตัวตีนะครับเป็นตัว fight หรือเป็นตัว วอลนะครับ อันนี้จะดีมาก แต่ถ้าเอาไปทำการฟาร์มหาวัตถุดิบไม่เหมาะนะครับ ไม่เหมาะนะ เพราะว่าสกิลต่างๆเนี่ยไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ในการฟาร์ม passive นะครับ passive เนี่ยผมอธิบายง่ายๆเลยครับ passive ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญเยอะมากเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันจะให้ในส่วนของ buff ซะส่วนใหญ่นะครับ และก็ heal มี heal เลือดด้วยนะ ซึ่ง passive นะ passive เนี่ยผมมองว่าสกิลนี้ค่อนข้างน่าสนใจที่สุดแล้วของสกิลเขียวนะครับ ช่วงเริ่มต้นนะ นี่คือช่วงเริ่มต้นนะครับ นี่น่าสนใจก็น่าจะเป็นสกิลนี้เราก็ควรที่จะเก็บโกนะครับ ไปซื้อสกิลนี้มาเปิดใช้เร็วๆนะ ก็มันช่วยอะไรของเราเยอะแยะมากมายพอสมควรนะครับอ่ะมันช่วยอะไรบ้างนะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือหลบหลีกในระยะใกล้นะใกล้แล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ พี วี พี ซะส่วนใหญ่อีกแล้วนะเออแต่ พี วี พี ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ตีบงตีบอสก็ใช้ได้หลบหลีกระยะไกลนะครับ แล้วก็ในส่วนของลดค่าความเสียหายระยะไกลเอออันนี้เอาไว้ฟาร์มได้ไปฟาร์มได้ แล้วก็ลดค่าความเสียหายระยะไกลนะครับ เอาไว้แบบว่าฟาร์มในดัน สี่สิบ นะ เพราะว่ามันจะมีมอนยิงไกลมอน auto อยู่นะครับอ่าอันนี้ช่วยได้นะสำหรับสกิล passive ตัวนี้นะครับ ก็ไปซื้อกับ เอ็น พี ซี ได้นะ ต่อมาครับอ่ะเราก็จะเห็นว่าสกิลนี้เนี่ยช่วยอะไรนะครับ มันก็จะเป็นในเรื่องของการ heal ซะมากกว่านะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการ heal นะครับ ก็คือการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยจะเพิ่มจำนวน สิบห้า หน่วยนั่นเองครับอ่ะทีนี้เราไปดูสกิลฟ้าครับ สกิลฟ้าเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะนะครับ ตามแบบรูปของสกิลเลยนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือการละเว้นลดค่าความเสียหายนะครับ ก็เวลาแบบว่ามีคู่ต่อสู้มาจะเจาะเกราะเรานะ เราก็ลด damage เจาะเกราะลงนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ห้า หน่วยนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ พลังโจมตีนะครับ แล้วก็ buff ฟื้นฟูตัวเอง แล้วก็ในส่วนของ buff ป้องกันเกราะนั่นเองครับอ่ะก็จะเพิ่มเกราะให้กับตัวเองนะ มันค่อนข้างมีสกิลเดียวนะครับ ที่จะช่วยทำ damage ให้กับเราอ่ามันค่อนข้างที่จะมีสกิลเดียวนะครับ ที่จะช่วยให้เราก็คือ regen นะ regen เนี่ยจะเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โอ้อันนี้ก็ระยะยาวเลยนะ เออเราไม่พูดถึงนะ เอาง่ายๆครับสกิล passive ของหอกเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะช่วยในเรื่องของ หนึ่งเสริม damage นะครับ สอง การฮิวเลือดนะครับสองอ่าสามก็คือการป้องกันในส่วนของเกราะนะครับแต่แบบประมาณว่าฝ่ายศัตรูจะเจาะเกราะมาอย่างนี้นะครับ เราก็มี buff ที่จะป้องกันลดหรือลดค่าความเสียหายนั่นเองครับสำหรับอาชีพหอกเนาะก็ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายครับ มีแค่สกิลเดียวที่จะเพิ่มแบบแรงๆไปเลยก็คือสกิลสุดท้ายนะครับ ก็คือ regen ของ passive นะอันนี้ก็จะเพิ่ม damage แบบเพิ่มความเสียหายนะครับ damage ของเราเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะเพิ่มขึ้นนะ อันนี้ก็จะเป็นสกิล passive สุดท้ายแล้วนะครับ ก็เราจะไม่พูดถึงเท่าไหร่นะ เราพูดถึงแบบแรก ๆเลยนะครับ แรกๆเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือ สอง อันนี้นะครับ ที่จะช่วยให้เราแบบฟาร์มแบบจริง ๆ เลยนะ ก็พยายามอัพเต็มให้ได้ขั้น สาม ให้หมดนะครับ ช่วงแรกอย่าไปมีศัตรูนะครับ ช่วงที่เราเก่งๆก่อนนะครับมีสกิลม่วงเนี่ยเราค่อยแบบห้าวหน่อยนะ อะไรแบบนี้นะ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม